สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ พะโล้ขาหมูพะโล้คากิไข่พะโล้ก็ได้เพื่อนจ๋าแล้วแต่จะเรียกเด้อ แล้วแต่จะเรียกไข่พะโล้พะโล้คากิคากิพะโล้หมูแล้วแต่จะเรียกเพื่อนจ๋าไข่ก็มีอะไรก็มีเพื่อน มา น้ำลายไหลเลยจ้ะจัดเลยค่ะ มีข้าวสวยด้วยเพื่อนๆนี่ ไม่สะดวกในการตั้ง คือเอาแมว น้ำจิ้มซีฟู้ดดูซะก่อนทำเองเนี่ยวันเนี้ย อุ้ยตากินตาแซ่บ ขออนุญาตใช้มือด้วยช้อนส้อมด้วยเพื่อนๆจ๋านี่กระดูกอ้าย เปื่อยเต็มคาราเบลเพื่อนๆดูสิ อือหือ อืม ฮัลโหล มีข้าวสวยด้วยเพื่อน ว้ายกินยังไงเนี่ย เพราะมันเล็กอ่ะ ยังไงเนี่ย ถือเอา ฟินฟิน ฟินฟิน ฟินฟินเพื่อนๆนี่ โอ้โห เลือดเดียงดัง ขอชิมหน่อยอุ้ยแบบข้าวนิ่มมาก อือหือ โอ้โห รู้สึกค่ะ นี่คากิ ตีนหมูคากิ โอ้ โอ้ รู้สึกก่อนในการฉีก เปื่อยๆว้าย เพื่อนเอ้ย แซ่บมาก น้ำจิ้มสุดยอดมากเพื่อน น้ำจิ้มทำเอง เปลี่ยนฝั่ง โอ้โหน้ำจิ้มสุดยอดวันนี้ น้ำจิ้มเผ็ด เปรี้ยวหวานเพื่อน ว้าย กินข้าวด้วย ฟินฟิน เห็นปะ อื้อหือ น้ำจิ้มทำเองเพื่อน แซ่บมากน้ำจิ้ม นี่อะไรกระดูก เยิ้มเยิ้ม อุ้ย น้ำหนักขึ้น 3 โล โหน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยเพื่อน ทำแบบไม่ได้ตั้งใจละ ราดข้าว ฟินเฟอร์ กินคากิก่อน ไป รู้สึกก่อนเยิ้มๆว้าย อันนี้หมูกิโลนึงเพื่อน หมู 1 กิโลเนี่ย โอ้ยนี่กระดูกมัน เปื่อยที่สุด โอ้ ดีงามพระราม 8 พระราม 9 ฝีมือสุดๆ อันนี้คากิ โอ้โห กระดูก โอ้ย ไข่ คางรั่ว นั่งกินมานี่ 3 ปีแล้วเพื่อน นั่งกินมานี่ 3 ปีแล้ว คือลิงคือเก่า บ่เคยหนิ่งจักเทื่อ โอ้ เพื่อนจ๋านี่ หนังมัน บ่กินเด้อ เพื่อนจ๋า กระดูกมัน ข้าวหมดแล้วจ้า โอ้ย โอ้โห เอาดีวะ ตัวแล้วนะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเพื่อนจ๋า ทานเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย